สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน NK 4x4 อยุธยานะครับ วันนี้จะพามาดู Toyota Hilux Revo 2022 ที่มาจัดชุดแต่งรอบคันของ Option ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกจะเป็นกันชนหน้า Option V1 ที่มาพร้อมกับกันแคร้งและไฟตัดหมอก 4 ดวง รองรับการทำงานของระบบเซ็นเซอร์เดิมของรถ และรองรับการติดตั้ง winch แล้วยังมีช่องใช้สำหรับเปิดหรือปิดการทำงานของ winch ทำให้ง่ายต่อการใช้งานอีกด้วยครับ ต่อมาเป็นบันไดข้าง Option V2 ที่เป็นบันไดข้างตรงรุ่นที่สามารถติดตั้งได้เลยโดยไม่ต้องเจาะตัวรถ และยังสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยครับ ส่วน rollbar จะติดเป็นรุ่น Option V1 ครับ กันชนท้ายจะติดเป็นกันชนท้าย Option รุ่น Fighter ที่มาพร้อมกับไฟถอยหลัง 2 ดวง และไฟส่องป้ายทะเบียน 2 ดวง รองรับการทำงานของระบบเซ็นเซอร์และระบบโซน่าเดิมของรถ และมีจุดรองรับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ลากจูง ที่สามารถลากได้ถึง 8 ตันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Hilux Revo 2022 คันนี้ ถ้าชอบหรือถูกใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ